โรกแม้แม้จะมีความรุ่มร้อนเพียงไรก็าตามแต่ถ้ายังมีศาสนาเป็นเครื่องเยียวยาอย่างน้อยศาสนาเป็นเครื่องเยียวยาก็ยังพอมีทางบรรเทาเ,าเบาทุกข์ไปบ้างพอสมควรเช่นเดียวกับโรคแมาจะมีความรุนแรงเพียงไรก็าตามแต่ถ้ามียาเป็นเครื่องเยียวยารักษาอยู่บ้างแล้วก็ยังพอทำนาได้ ไม่เหมือนปล่อยให้เป็นตามอัตราของโรคที่มีมากน้อยโดยไม่ต้องมียาไปเกี่ยวข้องเลยจิตใจของโลกถ้ามีแต่เรื่องของกิเลสกองทุกข์ร้วนเป็นเจ้าอำน,นาจบงการมีภายนิตใจเลยนั้นโลกไม่ว่าหาาชั้นวันหนใด จะหาความสุขไม่ได้เลยเพราะไม่มีเครื่องบรรเทาคือศาสนาคำว่าศาสนาก็คือเหตุผลนั่นเองเมื่อเราแยกออกมาพูดว่าศาสนาเหมือนว่าเป็นอีกอันหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แฝงมานอกเหนือจากความต้องการหรือนอกเหนือจากความรู้ความเห็นการปฏิบัติของโลกความจริงธรรมศาสนานั้นถ้าพูดตามหลักธรรมทานแล้ว ในทางเหตุก็คือเหตุผลนั่นองเชื่อต่อเหตุต่อผลการเชื่อต่อเหตุต่อผลก็คือไม่ฝืนไม่ปิงเพียวกับเหตุกับผลที่เห็นว่าควรหรือไม่ควรแล้วดําเนินไปตามนั้นนี่เลาก็พอมีทางเบาบางในเรื่องความทุกข์ความลำบาก ทั้งภายนอกภายในหากไม่มีศาสนาเข้าเครือบแฝงเลยนั้นใครจะอยู่ในสถานที่ใดก็าตามไม่ว่าะจะมีความรู้สูงต่ำฐานะเพียงไรจะหาความสุขความสบายพอปรงจิตปรงใจได้ชั่วรายะการไม่ไดนเลย ถ้ามีที่ตรงเราจะตรงลงที่ไหนที่ไหนก็มีแต่เรื่องของกิเลสมีแต่เรื่องความต้องการมีแต่เรื่องความอยากให้เป็นไปตามจิตใจเวลาเป็นไปแล้วมันก็ผิดความทุกข์ขึ้นมาให้ตัวเองสิ่งที่ต้องการมันก็ไม่เจอแต่ไปเจอแต่สิ่งที่ไม่ต้องการเสียเพราะอำนาจของกิเลสเป็นอย่างนั้น้าอหน้าของเหตุผลแม้จะทุกข์จะลำบากในบ้างในการฝืน ทเหล็กทำลงไปตามเหตุตามผลแต่เวลาปรากฏผลขึ้นมาก็มีความสุขความสบายนี่ก็พอได้ผ่อนคลายบ้างเพราะฉะนั้นศาสนาจึงเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งต่อจิตใจของโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งคืนมนุษย์เราซึ่งเป็นผู้มีความฉลาดเหืือสัตว์ทั้งหลาย ธรศาสศาสนานั้นเป็นแขนงหนึ่งที่ออกมาจากธรรมล้วนๆออกมาจากธรรมที่เรียกว่าเป็นของประเสริฐเป็นของอัศจรรย์แยกออกมาเป็นคำสอนเป็นแขนงแขนงว่าให้ทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้ให้ทำอย่างนั้นนี่เป็นต้นแสดงออกในทางเหตุทางผลให้เราดำเนินตามนั้นทุกยากลำบากในการดำเนินตามเพียงไร เมื่อเชื่อต่อเหตุต่อผลแล้วก็ต้องฝืนทําลงไปการฝืนทาลงไปนั่นคือการฝืนกิเละคือการฝืนสิ่งที่ตนต้องการอันเป็นเรื่องของกิเลสล้ว,ลว,ลวานๆภายจในจิตใจผลที่จะพึงได้รับก็ต้องมีความร้มเย็นเป็นตุกยกตัวอย่างเช่นเราคิดอะไรวันนี้จนเกิดความว่าวุ่นขุ่มมัวไปหมดใจทั้งดวงกาเป็นไฟทั้งกองไปเลย เพราะเรายัางไม่ได้สติเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เราไม่ชอบใจสิ่งที่ขัดใจมากเพียงไรจิตจะไปยุ่งอยู่กับสิ่งที่ขัดใจมากไม่พอใจมากนั่นแหะทั้งวันนี่แล้วสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่พอใจอยู่แล้วและจิตก็ไปคิดในสิ่งที่ไม่พอใจอีกด้วยแล้วผลจะมีความสุขเป็นความสุขขึ้นมาได้อย่างไร มันก็ต้องเป็นไฟขึ้นมาโดยลําดับลําดับเพราะเรื่องพาให้เป็นไฟความคิดในเรื่องนั้นก็เป็นไฟผลจะปรากฏขึ้นมาเป็นน้ําได้อย่างไรมันก็ต้องเป็นไฟอยู่โดยดีนี่ฝืนคิดมากเพียงไรก็ยิ่งทําลายจิตใจของเราลงได้มากอย่างนั้นสุดท้ายจนแทบไม่มีสติหรือไม่มีสติยับยั้งได้เลยเพราะสิ่งเหล่านี้ทําลายสิ่งที่ทำลายนี่คืออะไรก็คือเรื่องของกิเลสแน่ไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องไหนเป็นพอมีสติ ขึ้นมายากยังพิจารณาใกล้ควรถึงเหตุผลดีชั่วในสิ่งที่คิดนั้นในเรื่องที่คิดนั้นทำไมจึงต้องคิดก็ทราบว่าไม่ดีแล้วคิดไปทำไมคิดหาทางแก้ไขเพื่อความดีไม่ได้หรือนั่นเรื่องของเหตุของผลเป็นอย่างไน,นการคิดมาทั้งวลนนี้ก็พอที่เห็นโทษของมันแล้วเพราะทุกเป็นประจักษ์พยานอยู่ภายในจิตใจมีความรุ่มร้อนเป็นกำลังนี่คือผลของความคิด ในสิ่งนั้นๆที่เป็นของไม่ดีถ้ายังจะฝืนคิดมากยิ่งกว่านี้แล้วจะเป็นอย่างไรขนาดที่คิดนี้ความทุกข์ก็แสดงให้เห็นชัดเจนอย่างนี้แล้วแล้วจะคิดให้เพิ่มยิ่งกว่านี้ความทุกข์จะไม่มากกว่านี้แล้วจะทนได้อย่างไรต้องมากกว่านี้เป็นลำดับเมื่อมากกว่านี้แล้วเราจะมีกําลังบังชาม,มาจากไหนมาต้านทานหรือแบกหามทุกข์ที่ผลิกขึ้นทุกทุระยะจากสิ่งที่ไม่พอใจนี้นะ เรายังจะฝืนคิดยังจะฝืนก่อบโวยทุกเหล่างนี้เพิ่มขึ้นโดยลำดับอยู่หรือนี่แทนท่นี้สติจิตที่ได้สติมันกอยับยัง้งพยายามปล่อยวางความคิดเช่นนั้นโดยทางเหตุทางผลอันใดอันหนึ่งที่จะให้จิตพ่าจากสิ่งนั้นออกมาระงับความคิดได้แล้วผลที่จะปรากฏขึ้นมาดังที่เคยเป็นมาแล้วก็ระงับทาอเหตุไร เพราะความคิดในทางที่ร้อนอันเป็นสาเหตุนั้นมันระงับตัวการระงับตัวแห่งความคิดนี้เพราะความมีสตินี่ก็เพียงพอเป็นสักขีพยายนอันหนึ่งแล้วว่าเท่าที่เราฝืนเหตุฝืนเราที่เราเท่าที่เราฝืนสิ่งนั้นมาด้วยเหตุผลอย่างนี้มีผลปรากฏขึ้นมาอย่างนี้คือปรากฏเป็นความเมย็นขึ้นมาที่นี้ทุกข์ก็ระงับดับไปแม้จะลาบาก ในการฝืนในการบังคับจิตไม่คิดเช่นนั้นเราก็ยอมรับว่าลำบากแต่ลำบากในทางที่ถูกทีนี้ผลปรากฏขึ้นมาก็เป็นความสงบแล้วที่เรื่องก็ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายต่อไปทุกข์ก็ไม่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกแล้วก็พอผ่อนคลายตัวได้มีที่ตรงที่วางได้นี่เป็นหลักอันหนึ่งที่เราจะนํามาพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องทั้งหลายที่ไม่ถูกต้องดีงามทั้งหลาย เช่นเขาดุเขาดา่าเขาติฉินนินทาว่าอย่างนั้นนั้นคำติฉินนินทาเขาก็ผ่านปากเขาไปแล้วผ่านความรู้สึกเขาไปแล้วตั้งแต่วันไหนเดือนไหนไม่ทราบเราเพิ่งขึ้นเพิ่งทราบในขณะนั้นเวลานั้นก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมาไอ้ลมปากเขาผ่าายไปแล้วตั้งกี่ปีกี่เดือนไม่ทราบเพียงแต่ลมปากใหม่ขึ้นมาเขาว่าให้คุณว่าอย่างนั้นอย่างนั้นนั้น นายกนางขอว่าให้คุณอย่างนั้นๆไม่ดีอย่างนั้นอย่างนั้นนี่เป็นเป็นลมปากอันที่สองแล้วก็ยึดเอานั้นมาเป็นไฟเผาตัวเองขึ้นมานี่เป็นความสําคัญผึกของเราถ้าหากว่าเขาไม่เล่าให้ฟังเราก็ธรรมดาธรรมดา,ท,าทั้งๆที่เรื่องนั้นเขาก็เคยพูดแล้วถ้าเขาตําหนิปีฉินอินทาเราเขาก็ตําหนิไปแล้วผ่านไปแล้วเราก็เห็นมีความรู้สึกอย่างไรเพราะจิตใจไม่กระเพื่อมออกมารับสิ่งเหล่านั้น จิตเป็นปกติผลก็ไม่แสดงขึ้นมาในทางความทุกข์ความร้อน,นเมื่อเป็นผู้มีสติอยู่ภายในตัวพ่อก็พูดขึ้นมาอย่างนั้นมันก็ทราบทันทีว่าสิ่งนั้นไม่ดีเราเจะเข้ามายึดทําไมของสกปรกก็ทราบแล้วแม้แต่เดินไปตามถนนทางไปเจอสิ่งสกปรกเรายังหลีกให้ห่างกัน ไม่กล้าแม้แต่ฝ่าเท้าไปแตะต้องเลยเพราะทราบแล้วว่าของไม่ดีอะไรแตะต้องเข้าไปก็จะต้องเปื้อนเปิดไปหมดอันนี้สิ่งเหล่านี้เป็นของสกรปรกแล้วเราทำไมเราชอบไปคุกคีชอบไปยุ่งชอบไปนำมาคิดมาวุ่นวายตัวเองจนเกิดผลขึ้นมาให้เป็นความสกรปรกไปหมดทั้งจุด กลายเป็นไฟทั้งดวงไม่สมควรเราคิดอย่างนี้เราระงับไปได้พอจะคิดขึ้นมาในขณะใดสติเรามีทันเรารู้ทันถีแล้วปล่อยไปได้นี่นี่คือหลักธรรมที่กล่าวมานี้ทั้งหมดเป็นหลักธรรมในวิธีป้องกันตัวในวิธีรักษาตัวเราใช้วิธีนี้แล้วก็ไม่ค่อยจะเป็นภัยต่อตัวเอง จากสิ่งที่มาสัมผัสทั้งหลายจะมาทงางตาทางหูทางจมูกทางเลิ้นงทงาทงกายแม้ทางอารมณ์ของใจเสเองประามไปคิดเรื่องอดีตที่ไม่ดีไม่งานต่างๆมาทุกข์ทุกขวนของก็สลักได้ทันทีเพราะเจ้าสติเจ้าปัญญาก็มีอยู่กับใจนํามาใช้เมื่อ,อไรก็เกิดประโยชน์เมื่อนั้นนอกจากเราปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เข้าเหยียบย่ทำทาลายเสียโดยไม่คํานึงถึงเครื่องป้องกันคือสติปัญญานั่นเลย เราถึงเราก็ยอมรับทุกแต่ถ้ายอมรับทุกตามหลักความจริงแล้วก็ไม่ต้องบ่นกันแต่นี่เราก็บน่นเพราะอะไรตึงบน่นเพราะไม่อยากทุกและไม่อยากทุกไปคิดทําไมในสิ่งที่ไม่ถึงที่เป็นทุก์แต่ฝืนคิดทําไมก็เพราะความไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการเพราะเป็นอย่างนั้นเอาอะไรมาให้เป็นความรู้เท่าถึงการก็คือสติปัญญานํามาใช้มันก็ทันกับเหตุการณ์ มีวิธีปฏิบัติต่อตัวเองด้วยหลักศาสนาคือหลักศาสนาธรรมปฏิบัติอย่างนี้ในโลกถ้าต่างคนต่างมีเหตุผลเป็นเครื่องนำเนินไม่ว่ากิจการภายนอกไม่ว่าความคิดภายในอันใดที่จะเป็นภายแต่ตนและส่วนรวมต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจต่างคนต่างละเวน้นอันใดที่เป็นคุณเป็นประโยชน์แต่ตนและส่วนรวมแล้วพยายามคิดทําในสิ่งนั้นๆโลกก็มีความเจริญรุ่งเรือง อยู่ด้วยกันมากน้อยก็มีความผาสุขเย็นใจโดยทั่วหน้ากันเพราะหลักศาสนาเป็นอย่างนี้พาดําเนินยังบุคคลให้เป็นไปเพื่อความสงบมสุขด้วยการปฏิบัติถูกต้องตามหลักผลอย่างนี้นดังนั้นเรื่องศาสนาจึงเป็นเรื่องสําคัญสำหรับการอยู่ด้วยกันในโลกมีหมายถึงปัจจุบันที่อยู่ด้วยกันและปัจจุบันนะ่าจิตตัวเราเองก็มีความเย็ยนเป็นจกุกไม่เดือดร้อนวุ่นวาย แยกเอาไปสู่ส่วนรวมก็ต่างคนต่างมีความรู้สึกเช่นนั้นโลกก็มีความท้าสุดอ้านี่หมายถึงปัจจุบันนี่หมายถึงอนาคตข้างหน้าของจิตจิตที่มีเหตุมีผลมีหลักมีธรรมภายในจิตใจแล้วจะหาความเดือดร้อนมาจากที่ไหนมาในโลกจากโลกใดเพราะจิตเป็นผู้ผิดขึ้นเองเมื่อจิตไม่ผิดจิตมีอาจมีธรรมเป็นเครื่องป้องกันรักษาตัวนีแล้วไปโลกไหนก็ไปเถอะไม่มีความทุกข์ร้อนที่จะไปทําลาย จิตใจของผู้นั้นเลยแล้ปกติตามหลักธรรมชาติแล้วจิตที่มีคุณงามความดีประจำใจย่อมจะไม่ประเกฏในสถานที่จะรับความทุกข์ความทรมานเพราะกรรมประเภทนั้นไม่มีจะขับใสไปได้มีแต่กรรมดีกุศลกรรมเป็นเครื่องพยุงลูงไปสู่สถานที่ดีคติที่งามโดยลําดับลําดับเท่านั้นนี่อนาคตก็เป็นอย่างนี้ผู้ปฏิบัติธรรม ผู้มีธรรมในใจคิดกับคนที่ไม่มีธรรมเป็นไหนๆแม้จะอยู่ในโลกเดียวกันเป็นรูปร่างเหมือนกันก็ต่างแต่ความรู้ความเห็นความคิดการกระทําต่างๆนั้นมีความผิดกันอยู่โดยลําดับลาดับผลที่จะพึงได้รับจะให้เหมือนกันเป็นเป็นไปไม่ได้ย่อมมีแต่ความแตกต่างกันอยู่เช่นนี้เป็นธรรมดาตั้งแต่ไหนแต่ใดมาฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงทรงสอนว่ากรอกำมังสต,ติยุพัชติยะิดังหินักปณิตัน กรรมเป็นเครื่องจำแนกแจกสั์ทั้งหลายให้มีความประณีตเรียบซ้ำต่างกัน,นไม่นอกเหนือปัญญกรรมกรรมจึงเป็นเรื่องใหญ่โตที่สุดทำไมจึงเรื่องใหญ่โตเพราะเราต่างคนต่างเป็นผู้ผิดกรรมขึ้นมาโดยลาดัดบด้วยกันแม้จะไม่คิดว่าตนสร้างกรรมก็ตามคาว่ากรรมคืออะไรแปลว่าการกระทํานี่พูดกลางๆคิดด้วยใจก็เรียกว่ากรรมพูดด้วยวาจาก็เรียกว่าวจีกรรมมโนกรรมทําด้วยกายประพฤติด้วยกายก็เรียกว่า กายกรรมในกรรมทั้งสามประเภทนี้เราเป็นผู้ผิดผู้สร้างอยู่ตลอดเวลาแล้วจะปิดกั้นผลไม่ให้ตากฏด,ดีชั่วขึ้นมาได้อย่างไรเมื่อการผิดมีดีมีชั่วประจำตนอยู่นี่แหละธรรมชาตินี่แหละที่เราผิดขึ้นมานี่แหละเป็นเจ้าอำนาจสําหรับปกครองจิตใจหรือสนับสนุนหรือจะบังคับจิตใจให้ไปสู่ในสถานที่ใดคติใดก็ตามจะนอกเหนือไปจากผลเน่นกรรมที่เรียกว่าวิบากซึ่งตนกระทําแล้วนี้ไปไม่ได้นี่ ไม่มีสิ่งใดที่จะมีอำนาจยิ่งไปกว่าผลแห่งกรรมที่ตนทำนี้เป็นเครื่องประกับประคองหรือเป็นเครื่องกดขี่บังคับตนมีหลกักศาสนาท่านสอนอย่างนี้ท่านให้เชื่อที่อื่นยิ่งไปกว่าความเคลื่อนไหวของตนทางกายวาจาใจนี่เป็นหลักประกันตัวอยู่ที่นี่แล้วสิ่งทำลายตัวก็คือคืออันนี้เท่านั้นไม่มีอะไรจะมาทำลายได้การคิดการพูดการกระทำในทางที่ไม่ดีคือการทำลายตัวเองน การคิดการพูดการทําในทางที่ดีคือการส่งเสริมบารุงตนเองเนี่ยการประกันตัวเองไม่ให้ตกไปในทางที่ไม่พึงปรารถนาก็มีอยู่ในหลักกรรมนี้เท่านั้นไม่มีอะไรเป็นหน้าเพราะฉะนั้นเราจึงไม่กลัวตัวสิ่งโน้นกลัวสิ่งนี้โดยหาเหตุหาผลไม่ได้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือความคิดความการพูดการกระทําที่เป็นภัยแก่ตัวเองไม่ว่าจะงี่อะไรก็ตาม ให้พึงทราบวันนี้แหละคือตัวพิษตัวภัยซึ่งกําลังสร้างอยู่เวลานี้ถ้าไม่ยอมรู้สึกตัวแก้ไขแก้ใหม่แล้วอันนี้แหละจะเป็นตัวพิษภัยที่ร้ายกาจที่สุดให้โทษแกแ่เราไม่ใช่เพียงปัจจุบันนี้ยังจะเป็นไปในอนาคตจนกระทั่งสิ้นหมดฤทธิ์หมดอำนาจของกรรมที่ทำมาดีแล้วถึงจะหมดไปได้ในผู้เชื่อศาสนาจึงต้องเชื่อหลักกรรมกับวิบากแห่งกรรมคือผลจะพึ่งติดตามมาโดยลำดับ แล้วเราทุกคนมีใครนอกเหนือไปจากการทำกรรมได้ไม่มีมันทำด้วยการทุกคนคนจะมีศาสนาไม่มีศาสนาก็ตามหลักธรรมชาติแห่งการกระทำซึ่งมีประจําอยู่ตนอยู่แล้วและตามหลักของศาสนาที่ท่านสอนไว้แล้วมันมีอยู่กับทุกคนนอกจากจะเชื่อหรือไม่เชื่อเท่านั้นซึ่งก็ไม่เป็นการลบล้างกรรมนั้นได้ทั้งกรรมทั้งผลแห่งกรรมได้ไม่มีทางลบล้าง ต้องเป็นกรรมวันยังําและเป็นผลดีชั่ววันยังําไปทุกภพท,ทุกชาติไม่มีอันไหนนอกเหนือไปจากกรรมและวิบากแห่งกรรมถึงเม้ครกลัว,รวรเรื่องสุ 4, สี่จุมห้าหาเหตุหาผลไม่ได้ถ้ากลัวนรกก็กลัวบ่อนรกที่กําลังสร้างอยู่เวลานี้นอยู่ภายในจิตใจเป็นต้นเหตุทาขัญน,นี่แหละบ่อนรกสาเหตุที่จะให้ไฟนรกเผาก็อยู่ที่ใจนี้ ให,ให้รู้สึกตัว,ต,วตัวนี้ให้มีสติพินิจมีปัญญาพินิจพิจารณาแก้ไขเครื่องมือของตนที่มันกําลังพิผิดขึ้นมาความผิดยาพิษหรือผิดคุณธรรมขึ้นภายในจิตใจให้เราเลือกเส้นตรงนี้ถ้าเลือกเส้นตรงนี้ทําตามความเลือกเส้นด้วยดีแล้วจะไม่มีอะไรเป็นพิษเป็นภัยจากสัตว์โลกเลยมีเราเป็นต้น เนี่ยศาสนาจำเป็นไม่จำเป็นให้เราคิดเอาตรงนี้ผู้ที่สอนก็คือผู้รู้เรื่องของกรรมรู้เรื่องผลของกรรมของกรรมด้วยดีแล้วไม่มีที่แยง้งคือพระพุทธเจ้าทรงทราบทุกสิ่งทุกอย่างทั้งกรรมของพระองค์และกรรมของสัตว์โลกทั้งผลแห่งกรรมของพระองค์และผลแห่งกรรมของสัตว์โลกทั่วใจโลกกระท ไม่มีใครสามารถอาจเอื้อมที่จะรู้ได้ไดเห็นได้ดังพระพุทธเจักเงได้ทรงประกาศความจริงนี้ออกมาเป็นาศนาระธรรมให้เราทั้งหลายได้ยินได้ฟังได้ประพฤติปฏิบัติตามโดยไม่มีอะไรผิดถ้าเราไม่ฝืนาศนาธรรมที่ท่านสอนไว้เสียอย่างเดียวและไปทำในสิน่งที่ไม่ดีเท่านั้นผลจะจึงจะปีนเกลียวกันกับความต้องการข้องหลัก มีหลักใหญ่อยู่ที่ตรงนี้ีโลกมีเราเป็นต้นมีศาสนาอยู่ภายในใจแม้จะมีทุกข์มากน้อยก็พอมีที่ตรงที่วางได้เหมือนกับโรคที่มียาระงับไม่ปล่อยให้เป็นไปตามกาลังเยื่องานาจของโรคโดยถ่ายเดียวพอมีทาง การสร้างความดีไม่เป็นสิ่งที่น่าเบื่อไม่เป็นสิ่งที่น่าเบื่อละอาไม่เป็นสิ่งที่น่าเกลียดไม่เป็นสิ่งที่น่าอินหาละอาใจเพราะสิ่งทั้งหลายที่เป็นความสุขความสมหวังทั้งนั้นเกิดขึ้นจากการสร้างความดีนี้เท่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากอะายสร้างเท่าไรมีเท่าไรมขึ้นชั่วความดีแล้วไม่เฟอ ไม่เหมือนสิ่งภายนอกซึ่งเป็นของเฟอร์ได้ถ้ามีมากเขาจริงจริงมันเฟอคนดีมีมากเท่าไรก็ไม่ไม่มีเฟอรอความดีมีมากเท่าไหรไม่เฟอไม่มีเฟออ์ดีเท่าไหรยิ่งมีความอบอุ่นแน่หนามันคงพัฒนใจยิ่งมีความอบอุ่นต่อกันจำนวนมากน้อยเท่าไรอบอุ่นไปหมดนะไม่มีคําว่าเฟอผิดก,กันครับสิ่งต่างๆที่ มีการเฟอร้อได้เช่นเงินเฟอ้อคนเฟอ้อเราก็เห็นไหมเราเคยยินถึงเงินเฟอ้อสิ่งคอาที่มีมากๆล้นตลาดก็เฟอ้อขายไม่ได้ราคาต้องขายลดราคาเบิ่มดับดับที่มนุษย์เฟอ้อเราเคยได้ยินไหมเวลานี้มนุษย์กําลังเฟอ้อจะหาละครราคาไม่ได้แล้มันมากต่อมาใครจะกาะจะจากตัวรอดว่าเป็นยอดดีของตัวเอง สร้างความทุกข์ให้ผูอื่นมากมายเพื่อความสุขสำหรับตัวเองมีเท่าไหร่เวลานี้มีมากมายกายกองเป็นความเห็นแก่ตัวมากเห็นแก่ได้มากโลภมากเพราะกิเลสตัณหามันจเจริญขึ้นเดิมดับสิ่งที่มันมันเจริญขึ้นเดิมดับก็เพราะมีสิ่งส่งเสร,รมิมมันมีมากมายกายกองเวลานี้เต็มอยู่ทุกแห่งทุกผลซึ่งแต่ก่อนเราก็ไม่เคยเห็นใ้สิ่งส่งเสร,ริมให้กิเลสตัณหาหน้าข่ามมันแสดงตัวขึ้นเป็นเปลวเหมือนฟืนเหมือนไฟทุกวันนี้ได้เห็นซะแล้ว แต่โลกก็ยินดีใช่ว่าไงทุกเท่าไรก็ไม่เห็นโทษของมันยังถือว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ดีดีอยู่เรื่อยๆดีจนกระทั่งจะไม่มีสติสตังเลยจะเป็นบ้าไปยังดีอยู่เรื่อยๆนี่แล้วจะมีทางแก้กันที่ตรงไหนเมื่อยังยินดีในความเป็นบ้าอยู่เช่นนั้นแล้วมันจะมีสติสตังมาเป็นคนดีได้อย่างไรนี่แหละมนุษย์เฟอ้อดูเอาจิตใจที่มันเฟอ้อเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ทําให้มนุษย์เฟอ้อด้วย ก่อนที่มนุษย์จะเฟอ้อกับจิตใจพาให้เฟอ้อซะก่อนจิตใจไม่มีคุณค่าจิตใจไม่มีราคาถูกสิ่งที่โสโปรกโสมมโรครุงรังเข้าไปทับถมมาหมดหุ่มห่อหมดจนมองหาตัวจริงไม่เจอแล้วคุณค่าของจิตจนี้มาจากที่ไหนมีแต่ของเฟอเฟอ้อเต็มจิตใจแล้วเมื่อแสดงมาทางตัวมนุษย์ก็มนุษย์เฟอ้อทิฎยาที่แสดงออกมันก็เฟอ้อเฟอ้อไปตามๆกันหมดแล้วคุณค่าของมนุษย์มีที่ไหนเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว โลกนี้มันน่าอยู่ที่ตรงไหนถ้ามาอยู่กับมนุษย์ที่จะทําตัวให้ดีมีคุณค่าสำหรับตัวเองมันมีเท่านั้นถ้าจะทําให้เฟอ้อแล้วมันไม่มีโลกอยู่แล้วลว้าจะไปต้องหีิใครที่นี่ก็มนุษย์เป็นผู้ทําให้เฟอ้อซะเองใครไม่เห็นก็ดูเอาผู้จะเจอกเป็นทรงนี้มนุษย์เฟอ้อตัวนอง แล้วมันจะมีคนอื่นเราก็เฟอร์ถ้าทิ่ไหนมันไม่ดีสำหรับเราเรียกว่าเราก็เฟอร์เหมือนกันนี่เราเอาหลักธรรมมุติธมมาสอนสอนพวกเราที่กําลังเฟอร์เฟอร์อยู่เวลานี้อให้พยายามแก้สิ่งที่เฟอร์ออกสิ่งที่เฟอร์นั่นแหละสิ่งที่มาทําลายคุณสมบัติของเราคุณค่าของมนุษย์ดาพยายามแก้ออกอ้าเรื่อ,ของขมาหานักปฏิบัติของเราความขี้เกียจนั่นแหละคือความเฟอร์ฮแก้มันออกความขี้เกียจความอ่อนแอแก้ไขมันออกให้มีความเข้มแข็ง ถ้ามีความอุตสาห์พยายามเชื่อบุญเชื่อกรรมเชื่อพระพุทธเจ้าเอาเป็นก็เป็นตายก็ตายเรื่องเกิดมากับความตายนี้มันเป็นของคู่กันอยู่แล้วเกิดมากับความตายแล้วม่ได้ตายมากับความเกิดมันเกิดมากับความตายเมื่อเกิดแล้วมันต้องมีตายถ้าแก้ไขได้แล้วเกิดแล้วมันตายแล้ว,ลวมันต้องเกิดนั่นเพราะนั่นจึงว่าเกิดมากับความตายไม่ใช่ตายมา,มากับความเกิดนะอย่างพระาโบทั้งหลายพระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านตายแล้วท่านไม่เกิดนี่ ผู้ที่บริสุทธิ์แล้วตายแล้วไม่ไม่กลับความเกิดแต่เกิดแล้วกลับความตายเป็นของคู่กันเมื่อมีเกิดแล้วต้องตายพระพุทธเจ้าก็ต้องตายแต่เราเรียกท่านว่าปริณิพานความจริงคือธาตุขานสลายเช่นเดียวกับโลกทั่วไปนั่นเองเพราะมันต้นเหตุมีอยู่แล้วแต่ไปลบผลมันไม่ได้ผลคือความเกิดขึ้นมาแล้วความตายจะต้องมีเป็นธรรมเป็นธรรมดาหรือต้นเหตุคือความเกิดขึ้นมาผลคือความตายเหมือน,นแก้กันนะนันต้องมีไปคู่เป็นคู่กัน สู้มันอย่างนั้นเราสู้เพื่อชัยชนะจิตไม่ตายเป็นตัวอย่างว่าจิตถูกจองจําทําเวยรยุ่งกันไปหมดจนเป็นนักโทษทั้งดวงหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้สลัดตัดตัวเองออกจากสิ่งที่สกปกรกเพราะกลุมลังมันก็แก้ไม่ได้เพราะความอ่อนแอสติปัญญาไม่ขีดขึ้นมาเพื่อแก้แตัวเองการแก้ตัวเองแก้ด้วยสติแก้ด้วยปัญญาแก้ด้วยศรัทธาความเปลี่ยนพระวิชาท่านเคยแก่อย,อย่างนี้เราอะไรมาแก้ เอาความวิจียรมาแก้ก็เพิ่มเข้าไปเพิ่มโทษเข้าไปเรื่อยๆติดโทษประมาณเท่านั้นปีนี้ในปีแทนที่จะได้ออกเอาเพิ่มโทษเข้ามาเรื่อยมันก็ไม่ได้ออกจากคุกจากตารางจากเรือนจำสักทีเลยตายอยู่ในเรือนจําดีแล้วเหรอเนี่ยเรือนจำในถานที่นี้ก็หมายถึงวัฏจกักรคือความมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของโลกเกิดตายก็ได้แก่เราเราจะอ,าอะไรมาแก้เอาความอ่อนแอมาแก้มันก็จะจมเพิ่มโทษเข้าอีกต้องเอาความขยันหมั่นเพียรความมุสาพยายามสติปัญญา ศรัทธาความเปลี่ยนเล่นลงไปเอาตายก็าตายโลกนี้มีความเกิดความตายเท่ากันไม่มีใครนอกเหนือไปกว่วกันสิ่งที่จะนอกเหนือคือสติปัญญาศรัทธาความเปลี่ยนเราที่จะทาตัวเราให้หลุดพ้นไปได้ในระยะใดก็าตามเชื่อว่าเราได้ชชนะเป็นพักๆไปนี่แหละที่จะทําเราให้มีคุณค่าเอากงนี้ชนะกันตรงนี้ชนะอะไรก็เคยชนะมาแล้วเออแต่ชนะตัวเองไม่เคยเลยชนะกี่เหลียตัวเองยังไม่เคยเอ้าให้ได้ชนะไปเป็นพักๆ จงกระทั่งชนะก็โดยสิ้นเชิงไม่มีสิ่งใดเหลือนั่นเอกันจะเทยมัตาน,นังสเวสัางงามันชุดตโมชนะตนคือกิเลสอยู่ภายในจิตใจของตอนเพียงคนเดียวเท่านั้นผู้นั้นแลเป็นผู้ประเสริฐสุดในโลกนั่นตังเจตชนะสิ่งเหนั้นไม่มีอะไรประเสริฐเลยนอกจากจะเพิ่มโทษเพิ่มกรรมเพิ่มเวรให้ยุ่งเหยิงไปก่อเกี่ยวเนื่องกันเป็นลูกโซ่กันไม่มีทางสิ้นสุดเท่านั้นแต่การชนะกิเลสของตอนด้วย สติปัญญาศรัทธาความเพียรเหล่านี้เป็นผู้ประเสริฐไม่ต้องกลับมาแพ้อีกแล้วมีผนผลเดียวเท่านั้นตายตายเฉพาะผนเดียวที่อัตภาพมีอยู่นี้อันเป็นต้นเหตุที่ให้ตายอยู่เท่านั้นนอกนั้นไม่ต้องมาก่อกําเนิดเกิดเที่หาจอจับจองปรา่าช้าเทไรอีกเราเคยจับจองมานานแล้วเรื่องป่าชานี้มันควรจะเบื่อก็จะทีเกิดที่ไหนก็จองที่นั่นแหละสัตว์โลกทุกตัวสัตว มีแต่นักจองบัตรชาทั้งนั้นเกิดแล้วต้องตายตายแล้วเอาบัตรชาติที่ไหนก็เอาตัวของเราเนี่เองเป็นบัตรชามันมีด้วยกันทุกคนเราทำไมจะมา,าขยันจองนะจองบัตรชามันเดียวหรือกองทุกข์จนถึงตายมันถึงตายไปนี่ไม่เสร็จแม,ม่หลาตรงนี้จะเสร็จหลาที่ตรงไหนอะไรทมาให้ทุกข์ให้ทายแก่เราถ้าไม่เป็นเรื่องของความเกิดความตายทั้งนั้นเป็นทุกข์ในระหว่างทางทุกข์กในธาตุในขันความหิวความโหยความทุกข์ร้อนต่งตงตงางๆมันเต็มอยู่ในธาตุในขันนี้ไม่ได้อยู่ในภูเขานี่นะ มันอยู่ในอากาศไม่อยู่ในต้นไม้มันอยู่ในบุคคลคนหนึ่งสัตว์ตัวหนึ่งนี้เท่านั้นกองทุกรวมแล้วมันอยู่ที่เราเราจะไปคิดว่าที่นู่นจะดีที่นี่จะดีถ้าลงขันยังเป็นไฟอยู่แล้วหาอะไรดีไม่ได้ถ้ายังกิดจนเป็นไฟอยู่แล้วหาอะไรถุกเจริญไม่ได้ต้องแก้ลงที่นี่ดับกันลงที่นี่เอาน้ําดับดับลงที่นี่น้ําสีน้าธรรมดับลงที่นี่แล้วพอเย็นเย็นแล้วก็สบายหายโศกเท่าเลือกกันเจาทีการจับจองป่าช้างี่ นี่แหละพระพุทธเจ้าานสอนศาสนาสอนจนกระทัง่งถึงที่นี่การดําเนินก็ให้มีความสุความสบายดาเนินตามสัมมาอาชีวะโดยสม่ําเสมอภายนอกสัมมาอาชีวะภายในก็เอาเลี้ยง,งจิงตบำรุงจิตใจต้นด้วยศีลด้วยธรรม่าเอายาพิษเข้ามาแผเาดเผาจิตใจมีอารมณ์ที่ไม่พอใจเป็นต้นเข้ามารบก,กวนจิตใจเขาโรธจิตใจให้เดือดร้อนนะก็เป็นชอบชอบชอบไปโดยลำหนัจกจนกระทั่งจิตไปถึงความ ชอบทำโดยสมบูรณ์แล้วก็ผ่านไปได้นี่หาละการแสดยารทมก็เห็นว่าสมควรเกยเวลาพอาิยุติเรรมทรานี้ <c oughs>